สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรเมธีสกุลการนะคะ เมนูวันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูปลานิล นี่นะคะ เรานำมาล้างน้ำนะคะ เอาเงือกออก นี่นะคะก็ใช้สองตัว เมนูวันนี้นะคะสมพรจะนำปลานิลมานึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะนำมานึ่งนะคะ เราก็ล้างน้ำเลยจ้า ควักไส้ออกล้างให้สะอาดเลยนี่นะคะ แล้วก็บั้ง นะคะ ตัววันนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่นะคะกำลังดีเลย ก็ใช้สองตัวจ้า ล้างแบบนี้นะคะ สองสามน้ำ แล้วก็จะนำมานึ่งนะคะ นี่เลยจ้า ล้างไปเรื่อยๆเลยนะคะ ล้างให้สะอาด ล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำปลานะคะ มาใส่ถาดพร้อมที่จะนึ่งนะคะ นี่เลยจ้า ถาดที่สมพรเตรียมไว้นะคะ ก็จะใช้ถาดแบบนี้นะคะ ใครมีถาดแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะคะ นี่นะคะ เราก็นำกะหล่ำปี แล้วก็มีผักหลายๆอย่างนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะใส่ผักอะไรนะคะ วันนี้สมพรใช้กะหล่ำปีรองก้นถาดนะคะ ในตู้เย็นมีผักแค่นี้จ้า เอาผักที่เราชอบที่เรามีเลยนะคะ รองก้นถาดแบบนี้เลย ทำเองกินเองอร่อยเองนะคะเพื่อนๆ นี่จ้า ลองไปเลยจ้า แล้วก็นำปลา นี่นะคะ ที่เราล้างไว้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาวางบน นี่เลย กะหล่ำปีที่เรารองก้นถาดไว้นะคะ นี่วางไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีผักนี่เลย ในตู้เย็นสมพรก็มีผักแค่นี้นะคะ มีหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็เห็ด นี่นะคะ วางเรียงลงไปเลยจ้าในถาด ปลานะคะ นี่นะคะก็จะมีเห็ด แล้วก็มีหน่อไม้ฝรั่งนะคะ วางวางไปเลยจ้า เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งนะคะ ปลานิลสมพรก็ซื้อไว้ ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แกงไปแล้วนะคะ ทอดไปแล้ว วันนี้ก็ลองนำมา ทำปลานิลนึ่งดูบ้างนะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มอร่อยๆนะคะ นี่ผักชีใส่ลงไปเลย พร้อมด้วยต้นหอมนะคะ ใครมีผักอะไรก็นำมาใส่นะคะ ง่ายๆนะคะ กินเอง นี่จ้า ใส่ถาดแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะนำไปนึ่งนะคะ ไปเลยค่ะ ไปนึ่งกันนะคะ นี่จ้า ก็เป็นซึ้งนึ่งแบบนี้นะคะ นำมาใส่เลย ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ว้าว ร้อนมือเลย นี่เราก็จะใช้ฝาปิดนะคะ นี่จ้า ปิดฝาไปเลยนะคะ เวลาในการนึ่งนะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ปิดฝาไว้เลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ยี่สิบห้า นาทีปลาจะสุกไหมนะคะ นี่เลยจ้า ว้าว เริ่มสุกแล้วนะคะ เนื้อขาวจั๊วะ ผักก็สุกน่ากินด้วยนะคะ ปลานิลนึ่งจ้าวันนี้ อร่อยอร่อยนะคะ กินแล้วไม่อ้วนนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็จะมีผักหน่อไม้ฝรั่ง มีเห็ด นี่เลยจ้า เรามาดูกันนะคะว่าปลาสุกไหม นี่ เริ่มที่จะสุกแล้วนะคะ เนื้อขาวน่ากินมากๆเลยสำหรับปลานิลนึ่งจ้า นี่เริ่มที่จะสุกแล้วนะคะ เราก็จะนึ่งต่ออีกแป๊บหนึ่งนะคะ ให้สุกพอดีพอดีนะคะ หน่อไม้ฝรั่งนึ่ง นี่กินแล้วอร่อยมากเลย นิ่มแล้วก็หวานด้วยนะคะ สำหรับหน่อไม้ฝรั่งนะคะ มีเห็ดด้วย มีกะหล่ำปี แล้วแต่เราจะใช้ผักอะไรนะคะ ก็สุกแล้วนะคะ ว้าว นี่ เนื้อขาวน่ากินนะคะ อร่อยอร่อยจ้า เมนูปลานิลนึ่ง จิ้มกับน้ำจิ้มนะคะปลานิลนึ่งนะคะ ก็น่ากินมากๆเลย ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่กินแล้วไม่อ้วนจ้า นี่นะคะ เราก็มาดูน้ำจิ้มกัน น้ำจิ้มวันนี้นะคะ จะเป็นน้ำจิ้มสำเร็จรูปนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำยำ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่นะคะ ใช้แบบขวดเลย ง่ายสะดวกดี เหลือตั้งแต่ย่างหมูย่างเกาหลี ทำหมูกระทะนะคะ เหลือก็นำมากินกับปลานิลนึ่ง อร่อยมากๆเลยนะคะ นี่เลยจ้า อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ สีสัน รสชาติใช้ได้เลยนะคะ น้ำจิ้มยี่ห้อนี้ อันนี้จะเป็นน้ำยำนะคะ กินกับปลานึ่ง อร่อยนะคะ นำมายำก็อร่อยนะคะ ก็จะมีน้ำจิ้มสองอย่างนะคะ สำหรับวันนี้ นี่ปลาของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยจ้า นี่นะคะ ปลานิลนี่นะคะ นึ่งสุกแล้วเราก็สามารถที่จะนำน้ำจิ้มนะคะ มาราดบนตัวปลาได้นะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่นะคะ สีสันก็จะ สีน่ากินนะคะ อร่อยอร่อยจ้า วันนี้สมพรมีเด็กกินมาด้วย มาด้วยนะ กินด้วยนะคะ ก็จะราดแค่ตัวเดียวนะคะ ราดลงไปแบบนี้เลย ฉ่ำๆนะคะ อร่อยมากๆเลย สำหรับเมนูนี้นะคะ ปลานิลนึ่งจ้า ใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สมพรก็จะมีเมนูหลากหลายเมนูมาให้เพื่อนได้รับชมกัน แล้วก็นำไปทำทานกันนะคะ นี่เมนูนี้นะคะ กินได้ทั้งครอบครัวเลย น้ำจิ้มอร่อยๆจ้า วันนี้สมพรก็นำมาฝากนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม ไว้พบกันเมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ